สวัสดีครับ พอดีผมอยู่ที่เกาหลี ชั่วคราวเนื่องมาจากภรรยาผมไปหาหมอและรับยา แต่วันที่ถึงเกาหลีหนาวมากนะครับ-14 องศาทีเดียว แม้ช่วงบ่ายก็ยัง-4 องศาอยู่ คิดถึงเมืองไทยมาก ผมไม่ชอบฤดูหนาวเช่นนี้นะครับ แต่ในเมืองไทยก็มีปัญหา มลพิษ PM 2.5 นั่นเอง ตอนนี้ดีขึ้นหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกัน หวังว่าทุกท่านสบายดีในพระคุณของพระเยซูคริสต์ หัวข้อพระวจนะของวันนี้คือความเชื่อของท่านทั้งหลายอยู่ที่ไหน ข้อจดจำคือลูกาบทที่8ข้อที่24 25 พวกเขาจึงมาปลุกพระองค์ร้องว่า พระอาจารย์ พระอาจารย์ เรากำลังจะจมน้ำตาย พระองค์จึงทรงตื่นขึ้นห้ามลมและคลื่น แล้วคลื่นลมก็หยุดเงียบสงบ พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า ความเชื่อของท่านทั้งหลายอยู่ที่ไหน เขาก็กลัวและอัศจรรย์ใจพูดกันว่า ท่านผู้นี้เป็นใครนะ ถึงสั่งลมกับน้ำได้ และมันก็เชื่อฟังท่าน บางทีเรางงว่าพระเยซูทรงเป็นใครกันแน่ เป็นมนุษย์หรือพระเจ้า เพราะว่าพระเยซูทรงบังเกิดเป็นมนุษย์ใส่ร่างกายเหมือนเรา พระองค์จึงหิวข้าวเช่นเดียวกับเรา บางทีกระหายน้ำด้วย และเดินทางไกลก็รู้สึกเหนื่อย ในพระวจนะของวันนี้พระเยซูทรงบรรทมหลับในเรือ แสดงว่าพระเยซูทรงเหนื่อย จำเป็นต้องนอนหลับพักผ่อนเหมือนเราทั้งหลาย แต่ในเวลาเดียวกันพระเยซูทรงสำแดงว่า พระเยซูทรงเป็นพระเจ้า ซึ่งเคยกระทำงานอันยิ่งใหญ่ที่ไม่มีใครสามารถทำได้ อย่างเช่นเลี้ยงดู 5,000 คนด้วยขนมปัง5 ก้อนกับปลา2 ตัว บางวันพระองค์กระทำให้ผู้ที่ตายเป็นขึ้นมาจากความตาย นอกจากนี้พระองค์ทรงรักษาคนง่อยและคนโรคเรื้อน ซึ่งแม้ในสมัยนี้หมอไม่สามารถรักษาได้ ไม่ใช่แค่นั้นเอง ในพระวจนะของวันนี้พระเยซูทรงห้ามพายุให้หยุดเงียบสงบ ทำให้พวกสาวกตกใจหมดเลย โดยพูดกันว่าท่านผู้นี้เป็นใครนะ ถึงสั่งลมกับน้ำได้ และมันก็เชื่อฟังท่าน มนุษย์เราไม่สามารถสั่งธรรมชาติได้ ตามปกติเราปรับตัวตามสภาพธรรมชาติ ไม่มีใครสามารถสั่งธรรมชาติให้เชื่อฟังได้ แต่พระเยซูทรงสามารถ สั่งแล้วธรรมชาติก็เชื่อฟังพระวจนะของพระเยซู แสดงว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าผู้สร้างทั้งธรรมชาติและมนุษย์ทั้งหลาย ดังนั้นเราจึงเชื่อฟังพระวจนะของพระเยซูเช่นเดียวกับพายุแรง ท่านทั้งหลายเชื่อฟังพระวจนะของพระเยซูอยู่หรือเปล่าครับ โดยการเรียนพระวจนะของวันนี้ ขอให้เราตั้งใจเชื่อฟังพระวจนะของพระเยซู ถ้าอย่างนั้นเหตุการณ์อันยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของท่านทั้งหลาย อาเมน วันหนึ่งพระเยซูและเหล่าสาวกนั่งเรือข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ตอนนั้นพระเยซูทรงบรรทมหลับอยู่ และเกิดพายุหนักขึ้นกลางทะเล น้ำก็ทะลักเข้าเรือจนทุกคนตกอยู่ในอันตราย ถึงกระนั้นพระเยซูยังทรงบรรทมอยู่ แสดงว่านอนหลับลึกมากเลยนะครับ เพื่อที่จะสุขภาพดีๆ เราต้องเป็นเช่นนี้นะครับ ต้องนอนหลับลึกๆ หากกลัวบางสิ่งบางอย่าง เป็นห่วงอยู่ และได้ความเครียดมาก นอนไม่หลับนะครับ แม้พยายามหลับก็ตื่นบ่อย มันทำให้สุขภาพแย่ลง ในพระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่า พระเจ้าประทานการนอนหลับแก่ผู้ที่พระองค์ทรงรัก สดุดี 127 ข้อที่ 2 ด้วยความกลัว พวกสาวกจึงมาปลุกพระเยซูร้องว่า พระอาจารย์ พระอาจารย์ เรากำลังจะจมน้ำตาย พวกเขาทำดีที่ได้เรียกพระเยซูท่ามกลางภาวะวิกฤต เมื่อเราเผชิญสถานการณ์ฉุกเฉิน เราต้องทำยังไงดี ถูกต้องนะครับ เราต้องแสวงหาความช่วยเหลือจากพระเยซู เพราะว่าพระเยซูทรงเป็นพระผู้ช่วยเราให้รอด และช่วยทุกอย่างเพื่อเราได้ อาเมน แต่พวกเขากระทำไม่ถูกต้องก็มี นั่นคืออะไรนะครับ ใช่ครับ เพราะว่าพวกเขากลัวต่อหน้าอำนาจแห่งธรรมชาติ พวกเขาไม่ควรกลัว เพราะว่าอยู่ข้างๆเขามีผู้ที่มีอำนาจเหนือธรรมชาติ เราไม่กลัวความตายด้วย เพราะว่าพระเยซูทรงชนะความตายโดยเป็นขึ้นจากตาย เรามนุษย์มักจะกลัวต่อหน้าทั้งอำนาจธรรมชาติและความตาย เพราะไม่สามารถต่อสู้ได้ แต่ต่อพระพักตร์พระเยซู ธรรมชาติและความตายก็ไม่มีอำนาจใดๆ นี่แหละเป็นเหตุผลที่เราต้องพึ่งพาพระเยซูผู้เดียวเท่านั้น โดยไม่กลัวใดๆทั้งสิ้น พวกสาวกจะเป็นพยานของพระเยซู และทำงานอันยิ่งใหญ่เหมือนพระเยซูในการขยายแผ่นดินของพระเจ้า แต่พวกเขามีสิ่งยังขาดอยู่ คือพวกเขากลัวอำนาจธรรมชาติอยู่ พวกเขากลัวอำนาจของความตายอยู่ แสดงว่าพวกเขาไม่มีความเชื่อ ก็เลยพระเยซูตำหนิพวกเขาดังนี้ ความเชื่อของท่านทั้งหลายอยู่ที่ไหน พระเยซูทรงตำหนิเขา เพราะว่าพวกเขาไม่ควรกลัวเช่นนั้น โดยปราศจากความเชื่อ หากมีความเชื่อในพระเยซู แม้ว่าพายุแรงพัดมา หรือเผชิญวิกฤตที่จะตายก็ตาม ไม่หวั่นไหว เราสามารถรักษาความสงบสุขในใจได้ สิ่งที่ทำให้ท่านทั้งหลายกลัวคืออะไรนะครับ ผีร้ายไหมครับ หรือปัญหาเศรษฐกิจไหมครับ หรือความตายหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้สำหรับผู้ที่เชื่อในพระเยซูก็ไม่น่ากลัวนะครับ เพราะว่าพระเยซูสามารถแก้ปัญหาได้สำหรับผู้ที่พึ่งพาเชื่อในพระเยซู ไม่มีอะไรน่ากลัว ดังนั้นพระเยซูทรงเห็นพวกสาวกที่กำลังกลัวอยู่ ก็รู้สึกไม่พอพระทัย พวกสาวกต้องเติบโตขึ้นโดยไว้วางใจพระเยซู ซึ่งทรงเป็นพระผู้สร้างและชนะความตาย อาเมน หวังว่าคุณผู้ชมคลิปนี้ทั้งหลายชนะความกลัวโดยเชื่อพระเยซู อาเมน พวกสาวกทั้งหลายตกใจหมดเลยนะครับ พวกเขาพูดกันว่าท่านผู้นี้เป็นใครนะ ถึงสั่งลมกับน้ำได้ และมันก็เชื่อฟังท่าน จากเหตุการณ์นี้พวกเขายอมรับว่าพระเยซูไม่ใช่เป็นมนุษย์เท่านั้นอย่างเด็ดขาด พระเยซูทรงเป็นพระเจ้าที่ไม่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นไปไม่ได้ และตามคำตำหนิของพระองค์ พวกเขาต้องกลับใจที่ได้กลัวต่ออำนาจแห่งธรรมชาติ แล้วตั้งใจที่จะเป็นคนของความเชื่อที่ทำให้พระเจ้าพอพระทัย ความเชื่อของท่านทั้งหลายอยู่ที่ไหน พระคำนี้เกี่ยวกับเราทั้งหลาย ซึ่งบางทีเรากลัวอนาคตข้างหน้า ชาวไทยเป็นอันมากกลัวผีอยู่ และคุกเข่าลงต่ออำนาจของความตาย แต่เราสาวกของพระเยซู ฟังคำตำหนิของพระเยซูแล้ว ตั้งใจที่จะมีความเชื่อในพระเยซู สำหรับข้าพเจ้ามีความกลัวและไม่สงบสุขต่อเหตุการณ์อนาคตข้างหน้า ซึ่งยังไม่ได้เกิดขึ้น นอกจากนี้ข้าพเจ้าไม่กล้าลงมือทำงานใหม่ อยากจะหลีกเลี่ยงเท่าที่จะทำได้ บางทีก็กลัว การพบมนุษย์ด้วยนะครับ คนเช่นนี้กลายเป็นผู้บุกเบิกและมิชชันนารีได้ยังไง ก็ล้วนแต่เป็นพระคุณของพระเจ้าเท่านั้นเอง ความเชื่อของท่านทั้งหลายอยู่ที่ไหน คำตำหนินี้ทำให้เราตั้งใจที่จะไม่กลัวสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าเรา ต่อไปเราพึ่งพาพระเยซูผู้เดียวเท่านั้น เพราะว่าพระเยซูผู้เดียวเท่านั้นน่าเชื่อถือได้ ซึ่งได้ทรงชนะความตายและควบคุมพายุแรงด้วยพระวจนะของพระองค์ ขอให้พวกนิสิตนักศึกษาและปัญญาชนไทย ขอเปิดตาใจ และเชื่อพระเยซูแล้วก็ดำรงชีวิตปราศจากความกลัวตลอดไป พระเจ้าทรงอวยพร ผู้ที่สนใจการเรียนพระคัมภีร์และการเข้าร่วมนมัสการกับเรา เชิญทำได้เลยนะครับ ไม่ต้องลังเลใจอีกต่อไป พระเจ้าทรงอวยพร